สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ นางสาวณัฐพัฒน์ ยงใจยุทธผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยดร.นพดล โปธิตาประธานโครงการและผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัดนำชาวตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์รวมกลุ่มปลูกกระท่อมก้านแดงเพื่อเศรษฐกิจใหม่โดยนางสาวณัฐพัฒน์ ยงใจยุทธผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าหลังจากที่ได้ปลดล็อกพืชกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผู้ผลักดันแก้ไขกฎกติการะเบียบจนทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะต่อยอดเป็นพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้ที่ยั่งยืนในอนาคตทั้งนี้การที่ภาคเอกชนได้เข้ามาช่วยส่งเสริมช่วยเหลือเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะสร้างความยั่งยืนด้านอาชีพและรายได้ของเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้แนวคิดการส่งเสริมเกษตรกรแบบกลุ่มใหญ่ซึ่งภาคเอกชนจะเป็นทั้งนายทุนให้ทุนในการปลูกกับเกษตรกรขณะที่เกษตรกรมีความเสี่ยงต่ำด้วยการรับซื้อใบกระท่อมอย่างต่อเนื่องด้านดร.นพดล โปธิตาประธานโครงการและผู้จัดการบริษัท Total Waste Solution จำกัดกล่าวว่าเกษตรกรยังติดขัดด้วยศักยภาพของเกษตรกรในการจัดหาพันธุ์กระท่อมการลงทุนที่ต้องใช้เม็ดเงินโดยทางบริษัทได้ตั้งวงเงิน500ล้านบาทเพื่อจะส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจปลูกกระท่อมได้นำไปเป็นทุนซึ่งตั้งเป้าหมายในพื้นที่กว่า 20,000 ไร่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการประมาณ 5,000-6,000 คนภายในปี 2565 ทั้งนี้เกษตรกรจะมีรายได้อยู่ราวๆ 153,000 บาทต่อไร่ภายใน 1 ปีซึ่งจะมีเงินสะพัดไม่น้อยกว่า 4,000 ล้านบาทโดยทางบริษัทจะนำเอาผลผลิตของกระท่อมมาผลิตด้านอาหารและยาและช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร
จากว่ากระท่อมเนี่ยนะคะเมื่อก่อนน่ะเป็น เขาเรียกว่า เป็นพืชนะคะที่ผิดกฎหมายนะคะของพรบยาเสพติดประเภทที่5นะคะและทางท่าน รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านก็ได้ไปศึกษามาแล้วว่ากระท่อมเนี่ยสามารถรักษาโรคและที่สำคัญสามารถเป็นพืชเศรษฐกิจได้ท่านจึงได้มีการนะคะดำเนินการนะคะ แก้ไขกฎหมายบางอย่างนะคะของกระท่อมเพื่อให้กระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจ ดังนั้นเนี่ยการแก้ไขกฎหมายนะคะต้องใช้ระยะเวลาประมาณปีครึ่งนะคะถึงจะแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแต่การแก้ไขกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อขายอะไรง่ายๆนะคะก็ซื้อขายได้โดยเฉพาะใบนะคะแต่ไม่สามารถเอามาเป็นสารเสพติดได้ก็คือเอามาผสมยา4x100นะคะถึงหรือแม้กระทั่งการเอามาทำเป็นน้ำกระท่อมนะคะก็ยังถือว่าผิดกฎหมายรวมถึงนะคะผู้หญิงมีครรภ์หรือผู้หญิงที่ให้นมบุตรก็ยังไม่สามารถดื่มน้ำกระท่อมได้นะคะทานใบกระท่อมได้แล้วก็จะขอนำเรียนว่า ก่อนที่ เราจะปลดล็อกกระท่อมมาค่ะกฎหมายเนี่ยเรามีคนที่นะคะติดคุกนะคะเพราะกฎหมายกระท่อมเนี่ยเพราะเรื่องของกระท่อมเนี่ยที่ผิดเนี่ยผิดกฎหมายเนี่ยประมาณ 2,000 กว่ารายแต่เมื่อ 26 สิงหาที่ผ่านมาได้มีการปลดล็อกแล้วเนี่ยคน 2,000 กว่าคนเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาจากเรือนจำนะคะก็ถือว่าไม่มีความผิดแล้วเกี่ยวกับกระท่อมนะคะเพราะกระท่อมได้มีการปลดล็อกแล้วและยังมีคนอีกเกือบหมื่นรายนะคะที่ยังอยู่ยังฟ้องร้องยังมีคดีอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะตรงนี้ก็ได้ปลดล็อกแล้วเหมือนกัน ก็จะขอนำเรียนว่ากระท่อมอะค่ะ นอกจากจะเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะคะแต่วันนี้กระท่อมก็ได้มีการวิจัยแล้วสามารถรักษาโรคได้ไม่ว่าจะเป็นโรคพาร์กินสันนะคะโรคท้องเสียนะคะรวมถึง โรค ความจำนะคะที่สามารถรักษาโรคได้และตอนนี้กำลังศึกษาหลายๆอย่าง ก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าพืชกระท่อมไม่เฉพาะประเทศไทยนะคะที่สามารถปลูกแล้วจะมี คุณค่ามาก ทางอินโดนีเซียมาเลเซียนะคะซึ่งเขาปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเนี่ยของเขาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้นะคะเป็นหมื่นล้านต่อปีดังนั้นเนี่ยประเทศไทยเราตั้งแต่ต่อไปนี้ตั้งแต่ 26 สิงหาเนี่ยมีการปลดล็อกแล้วอะค่ะก็จะสามารถสร้างรายได้ให้แก่ประเทศได้เหมือนกันค่ะขอบคุณ
สีสันวันหยุดสุดสัปดาห์ช่วงสุดท้ายของการหยุดยาวช่วงวันออกพรรษา 4 วัน ชายหาดสมิลาสงขลาและชายหาดชลาทัศน์คึกคัก มีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่ อำเภอจะนะ อำเภอสิงหนคร เป็นพื้นที่อำเภอใกล้เคียง ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากต่างจังหวัดที่อยู่ในช่วงหยุดยาว 4 วันของวันออกพรรษา ก็เดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดสมิลาและชายหาดชลาทัศน์ด้วย ก่อนที่จะเดินทางกลับในเย็นวันนี้ทำให้ชายหาดสมิลาและชายหาดชลาทัศน์นั้นคึกคักหลังชายหาดสมิลาเงียบเหงาจากพิษโควิด -19 มานาน โดยนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะ พร้อมให้เด็กๆนั้นลงเล่นน้ำทะเล บริเวณชายหาดกันอย่างสนุกสนาน เนื่องจากทะเลเรียบมีคลื่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะเดียวกันร้านค้าริมหาดที่ขายเสื้อผ้าหลากสีสันหลายสไตล์ ซึ่งได้ปิดตัวเองมานาน ก็ได้มาเปิดรับลูกค้าที่เดินทางมาท่องเที่ยวชายหาดสมิลา โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นางสาวพรทิพย์ชูมนุษย์เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าชายหาดสมิลากล่าวว่าในช่วงหยุดยาว 4 วันก็ไม่มีลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดปกติมีนักท่องเที่ยวเข้ามาน้อยหากมีการเปิดประเทศก็ต้องการให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเพิ่มขึ้นเพราะช่วงนี้รายได้น้อยมากเป็นเหมือนกันหมดทุกร้านเนื่องจากช่วงนี้มีการปลดล็อกชายหาดสมิลาชายหาดชลาทัศน์ประชาชนสามารถนั่งพักผ่อนบริเวณชายหาดได้ตลอดทั้งวันไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่ม และห้ามเข้าชายหาดตั้งแต่เวลา 20 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา จากเดิมที่อนุญาตให้นั่งเพียงแค่ 18 นาฬิกา 30 นาทีเท่านั้น ทำให้สองฟากถนนชลาทัศน์มีรถยนต์ของประชาชนและนักท่องเที่ยวจอดเรียงรายสองฟากถนนตลอดแนวชายหาด ที่บริเวณท่าเรืออ่าวท่าเลนตำบลเขาทองอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปประจำที่บริเวณท่าเรือเพื่อคอยอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวรวมถึงการตรวจตราความพร้อมของเรือโดยสารตรวจสอบใบอนุญาตใช้เรือคนขับเรืออุปกรณ์ช่วยชีวิตเสื้อชูชีพประจำเรือให้พร้อมใช้งานและห้ามบรรทุกน้ำหนักเกินเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาลงเรือท่องเที่ยวมากกว่าวันปกตินอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังได้มีการกำชับให้เจ้าของเรือและผู้โดยสารปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดเจ้าหน้าที่เจ้าท่ากระบี่ให้ข้อมูลว่าในช่วงหยุดยาวตั้งแต่ช่วงวันที่ 22 ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาลงเรือเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวทางทะเลเพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งพบว่ามีทั้งคนในพื้นที่และจากต่างจังหวัดซึ่งส่วนใหญ่พากันมาเป็นครอบครัวและเป็นหมู่คณะ ที่อาคารโดมโรงเรียนนครนายกวิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกดร.สุกัญญาสุขสถานผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครนายกพร้อมคณะครูอาจารย์และเจ้าหน้าที่ได้อำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนให้กับเด็กนักเรียนระดับชั้น ปวช 1 ปวช 2 ปวช 3 ปวส 1 ปวส 2 ปริญญาตรีทุกแผนกตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นครั้งแรกเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการโดยมีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลนครนายกมาทำหน้าที่ให้บริการนักเรียนนักศึกษาจำนวน 1,500 คนที่มีการจัดระเบียบขั้นตอนการตรวจวัดอุณหภูมิและการสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 กันอย่างจริงจังซึ่งนักเรียนนักศึกษาก็ได้ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎระเบียบทำให้การบริการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ดำเนินการไปอย่างรวดเร็วโดยมีผู้ปกครองของนักเรียนที่มาส่งนักเรียนได้เห็นบรรยากาศการให้บริการของผู้บริหารครูและเจ้าหน้าที่รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์อย่างอบอุ่น และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ